อุ้งอิงมาแล้วอุ้งอิง อุ้งอิงมาฮอนแดดปะเนาะ นึกว่าเติมไกลแท้ครับปกติคือเติมจังหุ่น
นะ
ว่าเติมไกลแท้ ใส่ว่าเหมือนบ่
ที่ท่านเลี้ยวขวาไปเติมไหมล่ะ
อ๋อ เอาปั๊มมันเนี่ยทั้งโน้นอันนี้
ฮะ
ปั๊มทั้งโน้นอันนี้
มันสูงแอร์ไฟมันดับย้ำลงอ่ะ
บ่
ย้ำลงมันเอียงครับก็ตอนขึ้นเลย
เออแม่นแม่น
วันนี้ย้ำเขาลงไปปุ๊บวันนี้รถทางขวามาเขาก็ต้องได้เบรกคาร์ดจะรัวให้รถไกลไปช่วง
เออดับบ่มัน
ดับ มันเอียงขวาเพราะว่าสายดูดน้ำมันข่อยมันยุดห่างทางทางใต้ไง
เออ
สายดูดอ่ะ
เอาย้ำขึ้นเขาลงเขาอยู่มันดับเตียนน่ะ
ขึ้นเขาไม่ได้จอดรถนี่แหละ
เออ
อันนี้ย้ำ
มันแหลนเรื่อยๆไม่เตี้ย
เขาทีเลี้ยวลงจากปั๊มมันเอียงเรานี่รถทางขวามาบักยาวนั่นน่ะ
อ่า
เขาได้จอดถ่า โดนมัน ดับหลายเทียแล้วลงปั๊มนั่นน่ะ
ของเส้นเลยครับ
ของรถบัสของรถบัส
รถบัส
สองที่สองที่
ผม38
ไอ้ที่นั่นไหน
เราหมอลำขอปั๊มไหนสิวุ่นวายแน่น้อยครับพี่น้องเวลาขอปั๊มครับ นี่นะครับ สองขั้นสามขั้นหมดครับพี่น้อง เดี๋ยวผมมาเส้นให้เดี๋ยวผมไปเอาน้ำกัน เป็นไงไอ้การส่งมาไป ไอ้การส่งสนามมาไป ไม่รู้ ไม่รู้เอาน้ำก่อน เอาไปไปไป เดินทางปลอดภัย
มา1,200นะคะ
ครับ1,200ครับ
ไงล่ะปากกา 3868เอ้ยมือกระจัง
อืม
ขอบคุณค่ะเรียบร้อย
นะ อ๋อเราเอาน้ำก่อน ไปการใส่ถุงมาไป เออ
ส่งมาแล้ว
ฮะ
ไอ้แอดมินส่งมาแล้วได้ล่ะ
มันเป็นไง
ฮะ
มันเป็นสนามไง
บ่ได้ทันได้เบิ่งอยู่
มาเบิ่งแต่แบบมีน้ำมีน้องมาเดี๋ยวน้ำเอาน้องก่อนดอกว่า
บ่แม่นบ่ฮู้คือกันมันมีสี่แยกพอดี
นี่ชี้พอดีเดี๋ยวเอาน้ำเอาน้องกัน เอาน้ำมาไหนกัน ด้วยด้วย ด้วย เบื่อแล้วน้ำไม่ไหวนะ นี่น้ำกองน้ำข้างหลัง เอาน้ำกัน ฮะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ
เออ เดี๋ยวฝ่ายมึงจะดึงจะดึงท่านจะดึงท่านจะดึงท่านเวลาเปิดประตูจะดึงท่านต้องไม่แง่มันสิ จำไม่ได้เวลาเปิดประตูเราต้องไม่ยิงสิครับ
นะ
อย่าไปดึงเลยว่าไดครับเพราะล้มข้อหักครับ มา การเปิดประตูต้องไม่แง้มนะไม่ใช่เปิดออกดึงออกพรวดพลาดเลย
นี่ป่ะ
เออนั่นแหละสองทางเราลงมา ของไม่กูมีถังเปล่าวะ
ไม่มีเปล่าๆนะ
เฮ้ยมาเปล่าก่อนเอามันมาเต็ม
ต่อใช้
พี่น้องเอาน้ำมาเตรียมน้ำเตรียมทาไว้ทาครับ โอ้โหบ่รู้ว่าข้างหน้ามันจะเป็นสนามแบบใดครับ ไปแล้วไปแล้ว
เยี่ยมไปก่อน มาปะ
ไปแล้ว
แล้ว หน้าตาก่อนครับเริ่มแรก
เตรียมน้ำครับพี่น้อง ไปแล้วนะครับรถบัส เดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัย
เรื่องใส่ยางไม่พอ คนอ่ะมันมีแต่คนแต่
เป็นน้ำแบบไหน
คุณแบบ คุณ
เอ๊ะน้ำชาตัวนี้
น้ำก็ต้นไม้เขาเองครับ
บ่ ไปละ
แล้วมันก็ตกมาก่อน
เอาไปรถดีกว่ามีเอาไปก่อน มันจะน้ำของต้นไม้ซื้อว่าน้ำแต่ว่าน้ำมีห้องน้ำน่าจะเป็นคนละน้ำแน่นอนมา
แม่น ห้องน้ำใสกว่า
เอานี่ละเอาไปรถ
บ่ยากเป็นไร
ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้ว อีกบ่กิโลกันสิฮอดแล้วครับพี่น้อง นี่รถบัสครับ แวะปั๊มเติมน้ำมันนะครับ เติมน้ำเติมน้ำมันก็เดินทางต่อครับพี่น้อง วันนี้เราจะทำการแสดงที่สี่แยกทางพาดนะครับ สี่แยกทางพาดคูเมืองครับพี่น้อง ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชม ชมแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องให้กำลังใจกันครับสำหรับคลิปนี้ที่เดินทางต่อแล้วครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้ามาแล้วมาแล้ว